หายไป สี่สิบสาม ปีหมายศาลกองเต็มบ้าน ปัจจุบัน กรรณิกาธรรมเกษร วัย เจ็ดสิบสี่ ปี อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ไม่มีใครไม่รู้จักเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน กรรณิกาธรรมเกษรชื่อเล่นแอ เกิด สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นผู้ประกาศข่าวนักแสดงและพิธีกรรายการโทรทัศน์ และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ไม่มีใครไม่รู้จักรายการทีวีวาที และรายการโต้คารมมัธยมศึกษา ที่มีกรรณิกาธรรมเกษรเป็นหนึ่งในทีมพิธีกรฝีปากกล้า ยุคนั้นเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของเธอ ทั้งงานพิธีกร ผู้ประกาศข่าว งานแสดงละครหลั่งไหลเข้ามาหาเธอไม่ขาดระยะ ก่อนที่เธอจะหายไปจากหน้าจอโทรทัศน์ และแทบไม่มีใครรู้เลยว่าช่วงที่เธอเงียบหายไปนั้น เธอต้องเผชิญกับมรสุมลูกใหญ่ ชีวิตที่รุ่งโรจน์ในอดีต โดยความสามารถทางการพูด และคารมที่ไม่เป็นรองใคร ทำให้กรรณิกาได้รับเกียรติเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์หลายรายการ รวมทั้งได้แสดงละครกับทางช่องสามอีกด้วย จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของช่องสามไปโดยปริยาย แต่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตก็เกิดขึ้น เมื่อในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยประสบกับวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง ภาคธุรกิจและบริษัทหลายแห่งล้มระเนระนาดอย่างไม่ทันตั้งตัว บริษัทของกรรณิกาก็โดนหางเลขไปด้วย จนต้องหยุดกิจการและมีหนี้สินท่วมตัวกว่า สี่สิบ ล้าน อีกทั้งหมายศาลที่ส่งถึงกรรณิกามีไม่เว้นแต่ละวัน ครั้งนั้นเธอตัดสินใจขายทรัพย์สินสมบัติของตัวเองเพื่อเอาไปใช้หนี้ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น เมื่อเธอถูกลูกศิษย์ที่ไว้ใจหักหลัง แอบอ้างชื่อบริษัทของเธอไปรับงานเองโดยที่เธอไม่รู้เรื่อง เธอจึงตัดสินใจหันหลังให้กับวงการสื่อมวลชน และไปเริ่มเดินทางสายการเมืองแทน โดยการลงสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่พื้นที่เขตสี่พญาไทในนามพรรคไทยรักไทย แต่ก็ไม่ได้รับการเลือกตั้ง ก่อนจะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครแต่การตัดสินใจครั้งนั้นกลับทำให้เธออกหักจากสนามการเมืองอีกเป็นครั้งที่สอง โชคชะตายิ่งเล่นตลกขึ้นไปอีก เพราะแม้ผ่านพ้นเรื่องงานมาได้ แต่ปัญหาส่วนตัวก็ยังเข้ามารุมเร้า เมื่อเธอต้องแยกทางกับคนรักที่คบกันมานานหลายสิบปี หนำซ้ำยังต้องต่อสู้กับปัญหาร่างกาย มรสุมทั้งหมดที่ประดังเข้ามาพร้อมๆกัน เกือบทำให้ชีวิตของลูกผู้หญิงคนหนึ่งแบกรับไม่ไหวกับทางที่มืดแปดด้านแต่ในที่สุดฟ้าก็ดลใจให้เธอคิดได้และลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้ง ชีวิตส่วนตัว กรรณิกาได้สมรสกับสามีคนแรกซึ่งเป็นนักบินพาณิชย์ มีลูกชายหญิงด้วยกันสองคน และหย่าขาดกันในเวลาต่อมา ก่อนจะมั่นกับฮาร์ทมุตวิดเดอร์ ชาวเยอรมัน แต่ปัจจุบันแยกทางกันไปแล้ว